สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พอล่ามาผัดหมูนะคะ ใส่กระหล่ำค่ะอันนี้หมูอบนะคะพอล่าหั่นเป็นชิ้นเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ตอนหั่นก็ไม่ได้โชว์เนาะ ก็เนี่ยเอามาผัดนะคะพอล่าจะผัดกระหล่ำปลีใส่หมู นี่ค่ะกระหล่ำปลีเยอะมากปลูกเองนะคะ ทุกคนเพิ่งเก็บมาหัวหนึ่งมาผัดนะคะ ก็ผัดง่ายๆผัดน้ำมันหอยเลยค่ะ ทุกคน ชิ้นก็ใหญ่ๆแบบนี้แหละค่ะ ใส่เยอะหน่อยเดี๋ยวมันก็ยุบเนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน จากนั้นก็มาปรุงรสตามใจชอบนะคะ ตามใจชอบนะคะ อันนี้ก็คือซอสหอยนางรมค่ะทุกคน ซีอิ๊วดำหวานค่ะ ตัวนี้ก็แทบไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะทุกคนเพราะเขาหวานอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ นอผงค่ะ ก็ใส่ประมาณนี้ทุกคนไม่ต้องใส่น้ำตาล ผัดง่ายๆค่ะทุกคนที่จริงต้องใช้ผัดน้ำปลานะแต่พอล่าก็ใส่หมูผัดเป็นซีอิ๊วนะคะ ผัดซีอิ๊วน้ำมันหอยค่ะ ตามใจชอบค่ะ ทานกับข้าวสวยก็ได้ข้าวต้มก็ได้ค่ะตัวนี้สูตรนี้ พอผักยุบแล้วก็นิดเดียว ขายหมูก็เลยเยอะกว่าผัก <laughs> ชิมรสแล้วอร่อยค่ะทุกคนนะคะ ผักก็กรอบนะคะ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะนะคะ ค่ะทุกคนผัดกะหล่ำนะคะใส่หมูง่ายๆแบบสไตล์พอล่าทุกคน กะหล่ำหวานกรอบอร่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ